สวัสดีค่ะ มินนะคะ ที่นี่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้มินมีรถกระบะแคปมารีวิวนะคะ นั่นก็คือ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Highlander นะคะ เป็นรุ่น Super Titanium นะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สี่แสนห้าพัน บาท จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันรู้สามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้าน ส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย
Want the truth, but you know me, I don't play by rules. But she was right round in my coupe. I know she saw it too. Pretty little thing, she gon' find a new dude, so I better stop wildin' out. She caught her run round in my coupe. Shawty might cut me loose. Shawty might want the truth, but you know me, I don't play by rules. But she was right round in my coupe. I know she saw it too. Pretty little thing, she gon' find a new dude, so I better stop wildin' out. Okay, first things first, dog, I gotta take the red light. I could tell it was my shorty by the headlights. Told my side piece, look if she ain't tryna lose her head. When I get home, I'll be pleading by the bed like, baby, it ain't what it looks like, you was tripping. I ain't even see you look right, how you figure? I was laying on my teeth so I could save me when she told me you can't play me. And here she comes, riding round in my car with someone else.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลมินได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรถคันอื่นๆได้ที่เพจ Facebook ของเราหรือใครอยากจะมาชมรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บ้านเก่าซอย สิบสอง นะคะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย